หุ้นอเมริกา โดยภาพใหญ่แล้วนะก็ยัง extend rally นะครับ extend rally ก็หมายความว่าขยายการ rally ออกไปนะครับ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่มัน extend rally แบบนี้แล้วมันเริ่มย่อเนี่ย ผมบอกว่า เมื่อวานคนหนึ่งที่ไม่ยอมย่อตามไปด้วยก็คือหุ้นยุโรปหุ้นยุโรปยังทะยานขึ้นต่อนะครับฉะนั้นไอ้ที่เรามีกองนะครับกองตัว SCB ยุโรปเนี่ยก็ยิ้มหวานนะยิ้มหวานต่อถือต่อไปนะครับ ถัดมานะครับหุ้นอเมริกานะฮะช่วงนี้เนี่ยมันขึ้นได้แม้ว่าหุ้น Apple เนี่ยมันจะโดนกระแทกลงมานะครับล่าสุด Apple ก็มีการปรับลดราคา iPhone ในจีนลงมาใหญ่เลยนะฮะเพื่อจะได้แข่งขันได้นะครับ Apple ตอนนี้ก็โดนกดดันจากเรื่องของยอดขายในจีนที่ลดลงนะครับ ฉะนั้นก็ ดูแล้ว Apple เนี่ยมัน underperform นะฮะเมื่อเทียบกับ S&P นะครับตั้งแต่เดือน December ตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นมานะครับถ้ารอบนี้นะหุ้นอเมริกามันเริ่มคว่ำลงมาจริงๆเนี่ยนะครับนะก็ Apple ก็อาจจะมีโอกาสลงมาได้อีกสักพักหนึ่งแต่ผมว่าน่าเก็บนะครับสำหรับ Apple ถ้ามันลงมาอีกนะฮะแต่จังหวะนี้ผมว่าต้องรอก่อนนะครับ อย่างก็ตามถัดมาครับสิ่งที่เราต้องดูก็คือหุ้น Apple เนี่ยนะฮะเมื่อ ไปเปรียบเทียบเรื่องของ EPS Growth Estimate เนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับ คือลบแค่ 1% เองนะครับในงวดไตรมาส 1นะที่จะลบประมาณสัก1 YOY นะครับแต่ Nvidia เนี่ยจะยังขยายตัวอีกราวๆประมาณ 406% นะฮะสำหรับตัว กำไรในไตรมาส 1ฉะนั้น Apple ก็โอเคแหละมันอาจจะมึนๆๆๆบ้างอ่ะแต่ผมว่าหล่นๆลงมาก็ใช่ว่าเราจะไปปฏิเสธมันนะฮะก็รอดูหน่อยนะลองลงมาจาก Nvidia มีใครบ้างที่น่าสนใจนะครับก็มี Amazon Meta Google แล้วก็ Alphabet แล้วก็ Microsoft นะครับ Amazon ก็น่าจะมี earning ที่โตในไตรมาส 1เนี่ยถึง 148% นะครับ โอเคนะครับเราลองมาดูเปรียบเทียบนะฮะแล้วนอกจาก Apple จะ ซึมๆแล้วใช่ป่ะสีขาวเนี่ย ในตัว Magnificent Seven นะครับในหุ้น7ประจันบานที่ซึมไม่แพ้กันเนี่ยก็จริงๆแล้วก็คือ Tesla แต่ Tesla หลังๆเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับ อย่าลืมว่า Tesla เนี่ยมันมีความสัมพันธ์พลังงานบางอย่างกับ Bitcoin ด้วยนะอย่าลืมนะอีลอน มัสก์นี่คือแม่งเป็นคนแรกเลยมั้งแรกๆเลยที่ให้สามารถเอา Bitcoin มาแลกซื้อรถได้นะครับก็ Tesla เนี่ยก็เริ่มขยับปรับเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ก็ยังมึนๆอยู่ตั้งแต่ต้นปี ส่วน Apple เนี่ยก็สไลด์ลงมาบนการปรับเพิ่มขึ้นของ S&P เขาบอกว่าตอนนี้ S&P 500 อ่ะยิ่งนับวันยิ่งดูอันตราย เพราะว่าอะไร ขนาดหุ้นใหญ่อย่าง Apple ก็ยังไม่ได้ขึ้น Tesla ก็ยังไม่ค่อยขึ้นอ่ะแล้วทำไม S&P มันทำ all time high ไปได้ล่ะ ไปเช็คดูนะครับจำนวนหุ้นที่ดึง S&P ขึ้นน่ะ นะครับoutperform มากกว่า S&P เนี่ยโอ้โหมันมีอยู่แค่ราวๆประมาณ 30% เองของทั้งหมด แปลว่ามันขึ้นด้วยหุ้นไม่กี่ตัว มีหุ้นอยู่100ตัวมันขึ้นอยู่มากกว่าตลาดอยู่ 30 ตัวเอง ซึ่งมันเป็นการ outperform ที่น้อยมากๆนะครับ แล้วก็เทียบเท่ากับตอน .com bubble เห็นปะ เห็นปะเทียบกับตอน .com นะฮะ ซึ่งกำลังสะท้อนว่าตอนนี้มันเกิดฟองบางอย่างใน S&P หุ้นที่แพงแล้วก็ยังแพงต่อไปเรื่อยๆ แล้วหุ้นมันแพงต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันอาจจะอยู่ได้ไม่นานไง ก็ต้องระวังนะครับ อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าตอนนี้มันอาจจะเห็นภาพการ rotation บ้างนะครับ จากกลุ่มพวก consumer discretionary นะครับ อาจจะเห็นภาพเนี่ยนะฮะเริ่มโยกนะฮะเนี่ยเห็นไหม consumer discretionary จากเดิมเนี่ยที่มัน peak ๆขึ้นมานะครับ ไอ้สีฟ้าเนี่ย นะฮะ นะครับจำนวนหุ้นที่ overbought นะฮะนะฮะเนี่ยจำนวนหุ้นที่ overbought เนี่ยพวกสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ย จากที่มันพุ่งๆขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ความ overbought เนี่ยมันเริ่มลดลงแล้ว นะครับแต่ว่าจำนวนหุ้นที่ overbought มันกลับไปเป็นใครที่มาแทนก็คือพวก industrial ก็เข้ากับธีมที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า ภาคการผลิตอ่ะมันกำลังฟื้นตัวนะครับแล้วเราจะได้เห็นนะเม็ดเงินโยกออกจากบรรดาพวกสินทรัพย์เสี่ยงที่มันเป็นพวก สินค้าฟุ่มเฟือย พวก IT พวก information technology พวก consumer พวกขออภัยพวก communication service แล้วมันอาจจะโยกเข้ามาในพวกภาคอุตสาหกรรมมากขึ้น พวก manufacturing นะครับ พวก industrial มากขึ้นนะครับ จะเริ่มเข้าสู่ sector มากขึ้นแล้วนะครับก็เป็น rotation นะครับ ฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วหุ้นไทยอ่ะมันก็เลยอาจจะดูมีความหวังตรงนี้ว่าความ underperform เมื่อเทียบกับบรรดาพวก tech stock อ่ะมันจะบางลง งงไหมฮะ มันจะเริ่มบางลง มันจะกลายเป็นว่าพวก value stock พวกหุ้นที่เกี่ยวข้องการผลิต พวกหุ้นเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเนี่ยมันอาจจะกลับมาก็ได้นะครับ ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็ยังต้องเตือนแล้วเตือนอีกนะครับ ด้วยความไม่สบายใจว่า ต้องระวังนะครับว่าตัว ดัชนีหุ้นนะครับ ของตัวแบงก์ท้องถิ่นในอเมริกานะกำลังดำดิ่งลงนะครับ ทุกวันทุกวันทุกวัน คือบนภาพ S&P ปรับเพิ่มขึ้นนะหุ้น tech ปรับเพิ่มขึ้น แต่หุ้นแบงก์อ่ะ นะโดยเฉพาะพวก regional bank แบงก์ท้องถิ่นในอเมริกาเนี่ย มันกำลังดิ่งลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ KBW Bank Index ดำดิ่งนะฮะพร้อมๆกับตัว KBW Regional Banking Index ก็ดำดิ่ง นะครับ ก็น่ากังวลนะกับภาพเรื่องของ regional bank ในอเมริกานะครับเราเหมือนหุ้นอเมริกามันลอยขึ้นไปอ่ะนะมันก็ฟองสบู่นะเล่นอะไรแล้วก็เล่นอีกมันเหมือนเมืองไทยอ่ะขึ้นด้วยหุ้นไม่กี่ตัวอยู่นะครับ ขึ้นด้วยหุ้นนางงามนะฮะขึ้นด้วยอะไรก็ไม่รู้นะครับภาพแต่ว่าพอไปดูไส้ในจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยมันมีปัญหาโดยเฉพาะแบงก์ท้องถิ่นในอเมริกานะครับก็ต้องระวัง ถัดมานะครับพอเราพูดถึงเรื่องหุ้นอเมริกาใช่ไหมผมก็บอกว่าหุ้นอเมริกาเนี่ยมันขึ้นไปด้วยความหวังเรื่อง earning เยอะนะครับ ลองมามองทางเรื่องใหม่ไหมนะครับซึ่งผมก็เน้นไปที่หุ้นยุโรปนะครับหุ้นยุโรปตอนนี้ยังโดนกดดันนะครับ earning ที่รายงานออกมาในกลุ่มหุ้น600ตัวของยุโรป STOXX 600เนี่ย เปรียบเทียบ EPS growth กันเนี่ยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ S&P 500 แล้วเนี่ยโอ้โห minus ก็เอามาลบเนี่ย โหหุ้นยุโรป EPS growth เนี่ย มันห่างจาก S&P เยอะมากอ่ะ คือมันเอามาลบกับ S&P EPS growth แล้วมันติดลบอ่ะ นะครับก็จะเห็นได้ว่า earning มันสู้ไม่ได้นะครับสำหรับหุ้นยุโรปแต่ด้วยความบนสู้ไม่ได้เนี่ย เราก็ไม่เวลาเราเล่นเราต้องเล่นอนาคตไงใช่ป่ะอันนี้ก็ถือว่าแปลว่ามันก็น่าจะเป็นจุดต่ำสุดของ earning ของยุโรปหรือเปล่า นะครับแล้วหุ้นอเมริกามันขึ้นลอยไปแล้วนะครับแล้วถ้าเกิด earning ของยุโรปเริ่มดีขึ้นมาในอนาคตอย่างเงี้ย หุ้นยุโรปมันก็ต้องกลับพลิกกลับไป outperform หรือเปล่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็สรุปแล้ว ผมไม่ได้แทงหุ้นยุโรปนะฮะกองทุนรวมขออภัยไม่ได้แทงหุ้นอเมริกาผมไปแทงหุ้นยุโรปแทนนะฮะ ส่วนหุ้นยุโรปนะครับขออภัยหุ้นญี่ปุ่นเมื่อวานก็เกิน 40,000 ถูกไหมครับทำ all time high ไปเรียบร้อยนะครับนะฮะ ก็เป็นการพุ่งกระฉูดทะลุประหลอดไปเลยนะฮะสำหรับญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นตอนนี้เมื่อวานนะครับมีการรายงานตัวเลขโตเกียว CPI นะครับ ปรับเพิ่มขึ้นเกินกว่า 2% โดดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่เงินเฟ้อมันกดลงมาใช่ป่ะอยู่ดีๆก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับการเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อของญี่ปุ่นเนี่ย อาจจะทำให้การใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายนะครับดูแล้วมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้น BOJ ก็อาจจะต้องคิดบ้างแล้วในการปรับเปลี่ยนนโยบายแต่ผมเชื่อว่า BOJ ก็ทำอะไรไม่ถูกอยู่ดีในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับถ้าไปใช้นโยบายการเงินตึงตัวเศรษฐกิจซึ่งแย่อยู่แล้วก็จะยิ่งแย่เข้าไปกันใหญ่ นะฮะแต่ถ้าใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายแบบนี้ก็ต้องเตรียมเจอกับการกลับมาของเงินเฟ้ออย่างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นนี่เห็นหุ้นมันขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยผมว่าขึ้นไปพร้อมมีเรื่องอ่ะก็ไม่เอา ถ้าเป็นผมผมก็ไปเอาเกาหลีไปเอาไต้หวันไปเอาอย่างอื่น ที่ไม่ใช่ญี่ปุ่น ส่วนหุ้นไทยวันนี้นะครับคีย์สำคัญน่าจะต้องเป็นเรื่องนี้ ก็คือเรื่องการรายงานเงินเฟ้อนะครับ 10:30 นวันนี้นะครับก็จะมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อออกมานะครับตลาดมองว่าลบ 0.8% นะครับอันนี้คือที่ตลาดมองซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครมอง ไม่ได้เช็ค ถ้าออกมาติดลบอีกนะเนี่ยดูจากกราฟนะฮะกราฟมันอาจจะดูสีมันดู น้อยๆหน่อยเนี่ยนะฮะเนี่ยมันก็จะเป็นการติดลบนะฮะ4เดือนติดต่อกัน ติดลบ4เดือนติดต่อกันถามว่ามันเซอร์ไพรส์อะไรตลาดไหมมันไม่ได้เซอร์ไพรส์ตลาดหรอกแต่ ให้คุณเดา มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเงินเฟ้อออกมาติดลบ ให้คุณเดา มันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเงินเฟ้อออกมาติดลบ เป็นเดือนที่4ติดต่อกัน คุณก็จะได้เห็น Twitter ของโดนัลด์ทรัมป์อ๋อไม่ใช่ คุณจะได้เห็น Twitter X นะฮะของ นายกรัฐมนตรีไทยนะฮะคุณเศรษฐาออกมาแน่นอน แทง10,000เลย นะครับเขาต้องมีออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อติดลบ4เดือนติดต่อกันแล้วโอ้โหเงินเฟ้อติดลบแบบนี้แบงก์ชาตินะจะยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงนี้ต่อไปเพื่ออะไรถูกไหมฮะ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแรงกดดันนะครับมันก็จะมาอีกระลอกหนึ่ง ที่จะบอกให้แบงก์ชาติต้องลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยได้แล้ว ตลาดก็จะชอบไงตลาดหุ้นก็จะชอบแรงกดดันแบบนี้เพราะว่า มันมีแต่ factor ที่บีบให้หรือกดดันให้แบงก์ชาติต้องลดดอกเบี้ยก่อนหน้านี้ก็เป็นตัวเลข GDP ที่ออกมาแล้วย่ำแย่ถูกไหมครับ อาจจะเป็นตัวเลข GDP ที่ออกมาย่ำแย่อาจจะเป็นในเชิงแบบ technical term อะไรก็แล้วแต่นะ แต่มันก็แย่ นะแล้วก็ยังมาเจอเงินเฟ้อติดลบเป็นเดือนที่4อีกนะครับมันก็จะยิ่งตอกเข้าไปตอกเข้าไปก็เพิ่มโอกาสที่กนง.จะต้องมีการพิจารณาลดดอกเบี้ยในอนาคต มันก็จะกลายเป็นข่าวดี ของวันนี้บ้าง คือหุ้นไทยมันไม่มีข่าวดีอะไรแล้วจริงๆไง earning ก็แย่นะผมยังไม่ได้ทำสรุป earning เลย ยังไม่มีเวลาเลยนะทำสรุป earning นะครับผล รวมผลประกอบการแล้วว่ามันเลวร้ายขนาดไหนนะครับของตัว เมืองไทย <laughs> ของตลาดหุ้นไทย นะครับ ชาวบ้านชาวเมืองเขาปรับเพิ่มขึ้นทำ all time high กันเมื่อวานนะญี่ปุ่นเกาหลีใต้ปรับเพิ่มขึ้นนะครับอเมริกาก็ขึ้นทำ all time high เมื่อวานนะหมายถึงเมื่อวันก่อนนะ เราแม่งยังใจกล้าหน้าทน นะฮะในการที่จะลงติดลบอีกเมื่อวาน วันนี้เนี่ยชาวบ้านเขาเริ่มย่อตัวลงผมก็ไม่รู้แม่งจะรอดไหม <laughs> อย่างเซ็ง บอกตรงนะแทบไม่มีอารมณ์ดูเลยแล้วเมื่อวานกลุ่มหุ้นที่ลงนะครับหนักๆเนี่ยก็อาจจะมีพวก ที่เกี่ยวข้องกับ consumption อย่างเช่น CPO ลงหน่อย 2% นะครับก็ไม่หน่อยอ่ะ พอไปดูกราฟแล้วขอดูกราฟ CPO ก่อน กราฟ CPO เมื่อวานก็ยังไม่ได้ พังพินาศย่อยยับอะไรมากนะฮะก็ถือว่างั้นๆกลางๆนะ CP Extra ก็เหมือนแค่พักตัวนะครับก็ยังไม่ได้พังมากนะครับ ไอ้ที่มันดูแย่เมื่อวานเนี่ยน่าจะเป็นตัว CBG ก็ดูเหมือนจะมี analyst meeting นะครับแล้ว guidance ออกมาไม่ดีเลย นะครับไตรมาส 1ยอดขายตัวเบียร์ไม่เข้าเป้านะครับแล้วก็อาจจะทำให้ต้องมีการปรับลดเป้าลงมานะครับหลายอย่างก็ไม่รู้นะครับเขาก็เลยแห่เทขายกันวันนี้ก็เห็นการ downgrade กันอีลุงตุงนางนะฮะแต่ดูเหมือน CLSA จะอัปเกรดเป็น buy นะครับแต่ลด target price ลงมาก็งงๆเหมือนกัน CLSA เนี่ยบอกว่า buy นะราคาเนี้ยมันน่าซื้อแต่ถ้าเป็นเจ้าอื่นเมื่อกี้เท่าที่ผมดูเดี๋ยวเช็คอีเมลให้นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ น่าจะ downgrade กันนะครับ เนี่ยก็มี นะครับ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ